อากาศเฉยๆไม่เป็นไร
ว่ากลุ่มของเด็กนักเรียนนี่จำนวนเยอะเลยเหรอคะ
ครับ เรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัยนะครับในช่วงนี้การระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับของทางจังหวัดสุโขทัยตอนนี้เรามีช่วงนี้จะมีทั้งหมด ห้า คลัสเตอร์ด้วยกันนะครับซึ่งคลัสเตอร์ที่เป็นคลัสเตอร์ขนาดใหญ่นะครับก็คือคลัสเตอร์ของวัดไทยชุมพลนะครับที่โรงเรียนวัดไทยชุมพลตรงส่วนประถมศึกษานะครับจะมีผู้ติดเชื้อ ทั้งหมดรวมแล้วตอนนี้ ห้าสิบห้า รายนะครับจะมีผู้ที่เสี่ยงสูงและก็เสี่ยงต่ำหลายหลายร้อยรายนะครับตอนนี้เราก็ได้มีการตรวจ เอ ที เค ในกลุ่มเสี่ยงแล้วทั้งหมดครับ
ค่ะสาเหตุมาจากอะไรคะสำหรับกลุ่มคลัสเตอร์ของวัดไทยชุมพลเนี่ย
คลัสเตอร์ของวัดไทยชุมพลนั้นนะครับ ผู้ที่นำพาเชื้อเข้ามานะครับหรือสาเหตุหลักก็คือเป็นคุณแม่นะครับของคุณแม่ที่ อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับเป็นเพศหญิงอายุ สามสิบเจ็ด ปีอยู่ที่หมู่แปดตำบลปากแควนะครับเป็น อาชีพขายของที่ตลาดนัดนะครับส่วนใหญ่จะขายที่ตลาดนัดที่ตำบลปากแควนะครับเป็นผู้ที่นำเชื้อเข้ามาแล้วก็มาติดให้กับลูกชายนะครับลูกชายนั้นจะ เป็นเพศชายอายุหกปีนะครับ เป็นบุตรที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดไทยชุมพลนะครับบุตรก็จะไปติดให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนรวมถึงกับไปติดให้กับคุณครูที่โรงเรียนวัดไทยชุมพลด้วยครับอยู่ที่กงไกรลาศอีกสองคลัสเตอร์นะครับอยู่ที่หมู่สองตำบลบ้านใหม่สุขเกษมนะครับ แล้วก็อยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าตายิ้มหมู่หกตำบลท่าฉนวนนะครับ แล้วก็อีกสองคลัสเตอร์ก็คือที่หมู่สิบตำบลหนองจิกคีรีมาศอีกคลัสเตอร์หนึ่งเนี่ยเป็นม การกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยนะครับช่วงนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าคลัสเตอร์ด้วยกันในจังหวัดสุโขทัยครับครับอย่างที่ผมได้นำเรียนเบื้องต้นนะครับว่า สาเหตุหลักของคลัสเตอร์ของวัดไทยชุมพลนั้นเกิดจาก หญิงที่เป็นแม่นะครับเพศหญิงที่อายุ สามสิบเจ็ด ปีที่เป็นคุณแม่ของนักเรียน คนหนึ่งนะครับที่อยู่ เรียนอยู่ที่วัดไทยชุมพลสาเหตุไม่ได้เกิดจากคุณครูนะครับโดย คุณแม่ท่านนั้นนะก็อยู่ที่ปากแควนะครับที่เป็นอาชีพขายของในตลาดนัดที่ปากแควนะครับอันนี้ก็เป็นจากการที่ทีมสาธารณสุขได้ลงไปสอบสวนโรคครับนะครับ
กลายว่าครูเป็นจิตอาสาอยากจะให้คุณหมอพูดอะไรถึงเคสนี้หน่อยค่ะ
ครับก็มีคุณครู ฟ้าใสนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุโขทัยแล้วก็เป็นจิตอาสา เนื่องจากคลัสเตอร์ของวัดไทยชุมพลเนี่ยที่มีทั้งหมด ห้าสิบห้า รายเนี่ยจะเป็นนักเรียนส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่หอผู้ป่วย กุมารเวชกรรมของโรงพยาบาลสุโขทัยนะครับ คุณครูท่านนี้นะครับที่ เป็นโควิดด้วยก็อาสาที่จะช่วงที่ป่วยก็ดูแลกับเด็กด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจิตอาสาที่ควรกับการยกย่องนะครับ ครับ
คนจะตายสองสองประมาณนี้ไข้หวัดใหญ่ตอนนี้